หน้าโกงอายุขั้นเทพ ฮาน่าโพสต์รูปสามี ฮิวโก้ ล่าสุดหลังโกนหนวดเคราแฟนๆถึงกับตาโต เป็นอีกหนึ่งคู่รักวงการบันเทิงขวัญใจแฟนๆสำหรับฮิวโก้ ดารานักร้องหนุ่มกับฮาน่า ดาราสาวที่ผันตัวออกจากวงการบันเทิงไปทำธุรกิจส่วนตัวเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ดูแลผม รวมไปถึงงานเบื้องหลังในวงการบันเทิง ซึ่งทั้งคู่แต่งงานกันมาแล้วกว่า 13 ปี และมีลูกชายด้วยกัน 2 คนคือน้องฮาร์เปอร์และน้องฮันเตอร์ และมีลูกสาวบุญธรรมอีกหนึ่งคนคือน้องนาดาล่าสุดเมื่อฮิวโก้ได้ออกงานโชว์ตัวร้องเพลงงานหนึ่ง ซึ่งฮาน่าได้ลงภาพล่าสุดของสามี หลังโกนหนวดเคราสุดเซอร์ออกบอกเลยว่า โอ้โห คนอะไรอายุ 40 แล้ว แต่เหมือนยังสตัฟใบหน้าไว้ที่ 20 อยู่เลย แทบจะเหมือนตอนเข้าวงการใหม่ๆ เมื่อ 23 ปีที่แล้วเลยค่ะ ว่าแล้วอย่ารอช้าไปชมภาพกันเลยค่ะ ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากมุมข่าวค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ